ปัญหากวนใจระหว่างเล่นเกมจะหมดไป เพียงคุณเล่นเกมผ่าน Game Launcher และเปิดโหมดลำดับความสำคัญ และยังมี Game Booster ให้ด้วย เห็นไหมครับว่าการเปิด Game Launcher นั้นแสนจะง่ายได้เลย หลังจากที่เราเปิด Game Launcher เสร็จแล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้ว สามารถเข้าเกมได้เลย Game Launcher นั้นมีฟีเจอร์ Pop-up Notification มีการแจ้งเตือนแบบ Pop-up ไม่รบกวนการเล่นเกม ก็หมดปัญหากวนใจไปอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับการเล่นเกม แต่ใน Game Launcher นั้นเรายังสามารถปรับแต่งได้อีกมากมายนะครับ ตัวอย่างเช่น Custom Mode ที่ใช้ปรับแต่งประสิทธิภาพของเกม ว่าเราต้องใช้ประสิทธิภาพสูงขนาดไหน โดยเพื่อนๆ สามารถปรับแต่งได้ตามนี้เลยครับ ฟีเจอร์ใน Game Launcher ยังมีอีกนะครับ ยังไม่หมด PerfZ ดูประสิทธิภาพเครื่องแบบ Real Time โดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันจากด้านนอก ช่วยให้เราเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ปกครองนะครับที่กังวลเรื่องการเล่นเกมของบุตรหลานนั้น จะทำให้บุตรหลานนั้นเสียสุขภาพ วันนี้เรามีตัวช่วยมานำเสนอก็คือ โหมดนั้นก็คือ Daily Limit สามารถกำหนดเวลาในการเล่นเกมในแต่ละวันได้ ซึ่งช่วยในการแบ่งเวลาของบุตรหลานได้ วันนี้นะครับเรามาแนะนำเทคนิคการใช้งานตัว Game Launcher ไปแล้ว ส่วนรอบหน้าจะเป็นเทคนิคหรือฟีเจอร์อะไร อย่าลืมติดตามรับชมพวกเรานะครับ ส่วนวันนี้ Samsung สวัสดีครับ